อิ่มอร่อยกันที่นี่อร่อยบินอร่อยฟินบินได้
กินอร่อย อร่อยกินได้
ได้อยากเชิญชวนนะคะ จริงๆแล้วหมวยได้มาที่เนี่ยหลายครั้งแล้ว มาตั้งแต่ตอนที่คุณหรีดเปิดเลยอะค่ะ ก็มาทานของอร่อยคุณหรีดก็จัดเต็มมาเต็มโต๊ะเลยอร่อยทุกอย่างนะคะข้าวมันไก่ราดหน้า มีสปาเกตตี้ มีก๋วยจั๊บมี ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูคืออร่อยทุกอย่างอะค่ะ ก็อยากจะให้มานะคะ สะดวกสบาย พอมาแล้วเราอยากจะทานอะไรเราก็สามารถที่จะซื้อแล้วก็เอามานั่งทานสถานที่ที่นั่งอะค่ะ ก็คือจะเห็นว่าโอ่โถงมาก มีโซฟาแล้วก็จะมีน้องๆที่คอยทำความสะอาดตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นก็สบายใจได้นะคะ อยากให้มาอาหารอร่อยค่ะ แล้วก็สนุกสบายมากที่นี่ที่ฟีนิกซ์นะคะ และโดยเฉพาะท่านใดที่ถือบัตร KTC ก็จะได้รับสิทธิประโยชน์มากมาย หมวยเองเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่มีบัตร KTC อยู่ ก็ได้สิทธิประโยชน์เยอะนะคะ บางทีได้ cash card ก็มี cashback ก็มี แล้วก็เอา point ในบัตรเครดิตนะคะมาแลกก็ได้ นี่คือสิทธิประโยชน์ที่ผู้ถือบัตร KTC จะได้ และเมื่อ KTC มาร่วมกับทางคุณหรีดกับตึกฟีนิกซ์นะคะ ก็จะได้ทานอาหารอร่อยๆกัน แล้วก็บินได้ค่ะ
ที่เหมือนคนอาจจะงงว่าตึกฟีนิกซ์คือตึกอยู่ที่ไหนอะไรอย่าง
อ๋อจริงๆแล้วคือพันทิปเก่าค่ะฟีนิกซ์ประตูน้ำหลายคนก็
คุณเคย
เพราะว่า
เคย
คุ้นเคยกับพันทิปเก่า
ที่
ก็มาที่ตึกพันทิปนะคะ ตอนนี้ก็ปรับปรุงข้างในสวยงามมากค่ะสะดวกสบาย
พี่หมวยขอถามอีกเรื่องครับเรื่องพี่หนุ่มที่ต้องรอวันจันทร์นี้
ค่ะ
จะกลับมาไหม
กลับมาไหม
เออ
แฟนรายการฝากถาม
เป็น
ค่ะมาค่ะวันจันทร์ค่ะ
เออ
อ่า
ค่ะจริงๆแล้วตั้งแต่หมวยทำงานกับพี่หนุ่มมานะคะ นี่คือครั้งแรกเลยที่พี่หนุ่ม ลานาน
ค่ะ
ค่ะหมวยอ่านข่าวกับพี่หนุ่มมาเกือบจะ5 ปี ตั้งแต่วันแรกที่อ่านกับพี่หนุ่มนี่คือครั้งที่พี่หนุ่มหยุดยาวที่สุด นอกนั้นเนี่ยค่ะพี่หนุ่มจะหยุดแค่ จะมีช่วงที่ติดไข้หวัด
ขึ้นศาล
แล้วก็บางทีไปขึ้นศาลก็แค่วันสองวัน นะคะ ก็ครั้งนี้นานสุดเลยค่ะ พี่หนุ่มบอกว่าอยากไปชาร์จแบตให้หมวยบอกท่านผู้ชมได้ก่อนแกจะหยุดนะคะ แกบอกว่าพี่หมวยบอกได้เลยว่าพี่ขอพักสมองหน่อย ค่ะว่า
เหมือนแกใช่ครับ
แสดงว่าที่ผ่านมาเขาค่อนข้างที่จะหนักหน่วง
ใช่ตั้งแต่1 ตุลาเป็นต้นมาค่ะ เราจะสังเกตว่ามีข่าวใหญ่เกิดขึ้นตลอดเลย ทั้งเดือนเลยอะค่ะ แล้วก็วันหยุดแกก็หาแขกนะคะ แกก็ไม่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็บางทีแกก็ตามแขกเองคุยกับแขกเอง พี่หนุ่มคุยกับแขกเองใช่ถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งใช่ใช่ค่ะ
เขาเป็น ภาษา
คือถ้าเกิดว่าพี่หนุ่มคุยทางแขกก็เหมือน
ตัดสินใจง่ายตัดสินใจง่ายขึ้น
อุ่นใจ ตัดสินใจง่ายมาแล้วก็โอเคพี่หนุ่มอย่างที่พี่หนุ่มบอกก็คือคุณก็ฟังคำถามผมแล้วก็ตอบตามข้อเท็จจริงไปแล้วพี่หนุ่มก็จะมีเทคนิคหลายอย่างที่หมวยเรียนรู้จากพี่หนุ่มละลายพฤติกรรมก่อนทำให้ผู้ร่วมรายการรู้สึก ไว้วางใจอุ่นใจที่จะพูดนะคะพี่หนุ่มก็ดูแลดีมาก
ใช่ พี่หนุ่มก็ใช่
อย่างพี่หมวยครับตลอดเวลาที่1 ตุลาเป็นต้นมาเราได้รับรู้ไหมว่าพี่หนุ่มเขาหนักหน่วงเขาเครียดหรือว่าเขากดดันแค่ไหน เรานั่งอยู่ใกล้ๆอะครับ
ก็ ทราบค่ะเพราะว่า มันก็มีอย่างแชทที่พี่หนุ่มเคยให้หมวยอ่านใช่ไหมคะที่พี่หนุ่มโดนขู่ ก็เข้าใจว่าพี่หนุ่มเครียดมากแต่ว่ากำลังใจจากพี่หนุ่มเยอะนะคะโดยเฉพาะผ่านมาทางหมวยก็เยอะแล้วก็ท่านผู้ชมที่ส่งมาเป็นกำลังใจให้พี่หนุ่มให้ทำหน้าที่สื่อที่จะเป็นกระบอกเสียงพี่หนุ่มก็ทำต่อจน เนี่ยค่ะเป็นช่วงที่ผ่านมาที่มีขับรถแกไปขับรถนะคะก็เพิ่งจะได้หยุดนะคะก่อนหน้านี้ก็ทุ่มเททำงานแล้วก็หมวยเชื่อว่าตอนที่แกไปขับรถนะคะแกก็ตามข่าวอยู่
แต่แกบอกแกไม่ตาม
ปล่อยวางไม่ได้
ฮะ
ปล่อยวางไม่ได้
แกบอก แกไม่ตาม
อ๋อแกไม่ตามใช่ไหมคะ
แกบอกแกไม่ตาม
แต่แกรู้ทุกเรื่อง
อ๋อ
แต่แกรู้สึก
อ๋อ
แต่แกใช้คำว่าต้องไปล้างท่อจริงๆอาการเขามึงบอกว่าต้องไปล้างท่อจริงๆ
อ่ะ ไม่หรอกจริงๆพี่หนุ่มพลังเยอะมากนะคะพี่หนุ่มนั่งอ่านข่าวตั้งแต่ 11:20 อะค่ะแล้ววันที่โหนกระแสพีคๆมากๆเนี่ย
4 โมงเย็น
จบเกือบ 3:30 อะค่ะ4 ชั่วโมงนะคะที่พี่หนุ่มนั่งอยู่ยาวในห้องส่งอะค่ะทึ่งมากกับพลังอันมหาศาลของพี่หนุ่มค่ะ
อ่านอย่างในภาวะตอนที่โดนขู่ว่าขู่ฆ่าเนี่ยที่หมวยได้อ่านแชทแล้วพี่หมวย
โอ้ตกใจ
มันแรงกว่าที่พี่หนุ่มเล่าให้ฟังไหมครับ
ใช่แรงกว่าคือพี่หนุ่มก็ยื่นมาให้อ่านตอนพักเบรกนะคะอุ้ยก็ไม่คิดว่า จะถึงขั้นขนาดนี้ ค่ะ
มันมาสดๆตรง
มาใช่ มาสดๆเลยแล้วก็อ่าน แล้วก็ตกใจแล้วพอเข้ารายการไปพี่หนุ่มว่าอ่ะพี่หมวยลองอ่านซิข้อความอะไรไม่คิดว่าจะให้ อ่านจริง
ให้พูดไว้อ่านจริง
ค่ะแต่ก็เนี่ยค่ะพี่หนุ่มก็จะเจอแบบนี้ก็ หมวยก็เป็นกำลังใจให้พี่หนุ่มนะคะในการทำหน้าที่จริงๆแล้วพี่หนุ่มก็คือ เสี่ยงหลายจุด นะคะที่ผ่านมาในการทำแต่ละเรื่องแล้วก็แต่ละวันที่พี่หนุ่มสัมภาษณ์ ค่ะ
อย่างไรคนก็เริ่มห่วงความปลอดภัยของผู้ประกาศข่าวเที่ยงวันทันเหตุการณ์
โอ๊ย ค่ะ
ของคุณหมวย
พี่หมวยเองด้วย
พี่หมวยกลัวไหมว่ามันจะดูโดนเอี่ยวไปด้วย
ว่าไม่เหมือนอยู่ใกล้ชิดพี่หนุ่มตลอดเวลาอะไรเงี้ย
เหรอไม่ค่อยมาถึงหมวย เท่าไหร่ไม่
มันก็
มันจะถึงพี่หนุ่มก่อน
จะถึงพี่หนุ่มก่อนค่ะแต่พี่หนุ่มก็คือจะคอยปกป้องตลอดและอ่านข่าวกับพี่หนุ่มก็คืออุ่นใจได้เลยคืออย่างอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงที่จะถูกฟ้องอะค่ะพี่หนุ่มก็จะบอกแบบบางทีมาแบบค่ะอย่าไปอ่านอย่าไปเปิดชื่อเดี๋ยวถูกฟ้องอย่างเงี้ยค่ะหรืออะไรที่เราเหมือนจะเกือบไปแล้วพี่หนุ่มก็จะมาแก้ให้ อุ่นใจมากไม่ให้เราถูกฟ้องไปด้วย
เขาเป็น safe zone ให้เราได้เวลาการทำงาน
เป็น safe zone ใช่ใช่ค่ะทิ้งตัวได้เลยเวลาอ่านข่าว
<laughs> คนก็เลยจับผิดในกรณีพี่หนุ่มว่าตอนแรกพี่หนุ่มลาแค่3 วันไปมาต่ออีก2 วันเป็น5 วันหลายคนก็เลยไปโยงกับว่าที่ช่องเขย่าคนว่าพี่หนุ่มออกจากช่อง3แล้ว
พี่หมวยช่วยชี้แจงหน่อย
จริงๆไม่ ค่ะไม่นะคะหมวยเจอพี่หนุ่มเมื่อเย็นวันพุธนะคะแกก็พูดว่าพี่อยากจะลาต่ออีกหน่อยสักวันสองวัน
ติดลมเหรอ
ค่ะ
ติดลม
ติดลมค่ะ
เออ
ก็อยากจะลาต่อก็คิดว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องการบริหารที่ช่อง3นะคะแต่ว่าเป็นพี่หนุ่มได้พักจริงๆแล้วก็ที่ผ่านมาก็หลายปีมากๆอะค่ะที่แกทำงานหนักแกทำงานหนักมากจริงๆนะคะกว่าจะนอนบางทีเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอย่างที่บอกตามแขกแล้วก็ตอนเช้าก็ตื่นมาแล้วค่ะตี 5 6 โมงค่ะก็เนี่ยค่ะพี่หนุ่มใช้ชีวิตแบบนี้ มานานหลายปีอะค่ะแล้วก็วันเสาร์แกก็ ถ่ายโฆษณานะแกไม่ได้หยุดเนาะ ก็เนี่ยแหละค่ะก็เป็นครั้งแรกเลยที่พี่หนุ่มได้หยุดยาวๆถ้านับรวมก็9วัน
ใช่
ถูกไหมคะบวกเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ที่แล้วแล้วเสาร์อาทิตย์นี้
และเสาร์อาทิตย์นี้ก็คือ9วันเต็มเดี๋ยววันจันทร์รอดูนะคะ
พี่หมวยให้กำลังใจพี่หนุ่มอะไรบ้างเวลาเจอเรื่องหนักๆเจอขู่ฆ่าหรืออะไรแบบนี้
ก็จะเป็นกำลังใจให้พี่หนุ่มก็บอกถ้าไม่มีพี่ทำ ก็จะไม่มีคนช่วยผู้เสียหายค่ะแล้วก็ใน ความตั้งใจของพี่หนุ่มก็คือพี่ยืนข้างผู้เสียหายเป็นหลัก ก็พี่หนุ่มพูดอย่างเงี้ยกับหมวยบ่อยๆอะค่ะว่าเราต้องหาทางช่วยผู้เสียหายให้ได้เพราะฉะนั้นไม่ว่าเขาจะถูกขู่เขาจะโดนผลกระทบอะไรมาค่ะแต่เขาก็ยังยืนข้างผู้เสียหายเขาก็ยังรู้สึกว่าเขาทำในสิ่งที่ถูกต้องในสิ่งที่ สื่อคนหนึ่งจะทำได้แล้วก็พี่หนุ่มก็ทำได้ดีมากๆทำได้อย่างเต็มที่น่าชื่นชมอะค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
วันจันทร์เจอวันจันทร์เจอกัน
ขอบคุณนะคะวันจันทร์เจอกันนะคะ